สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนจ้า สิพากันไปอันหาซื้ออันบนสังกะสีมุงกันครัวเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ไปซื้อสังกะสี แล้วก็ไม้สี่แปดเนาะ ไม้สี่แปดจะโต
ประมาณเช้าสิบสองไป
ต้องหาโตนะ
เออมันมีอยู่สี่โต๊ะนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เราก็แวะซื้อลาบด้วยพี่น้อง
ซื้อลาบเราก็ไปซื้อไม้มาเห็ดเป็นครัวพี่น้อง
ซื้อไม้ซื้อสังกะสีเด้อพี่น้อง
อีห่มแล้วบัดนี้ มื้อนี้เงินเดือนออกที่ได้จ่ายเงิน
มื้อนี้นะบ่าวมาเด้อ
นั่นไงฮะ
บ่าวเพื่อนข่อยมาไปบ่
เอาผู้จักเขา
มานี่ เราสั่งเล็กแล้วก็ก็น่าบางเทื่อก็สิไปแวะมื้อเฮือนเด้อพี่น้อง สั่งไม้บ่ได้มีเหล็กเด้เนาะมีสังกะสีกับไม้เนาะ แล้วก็ไม้แป้นสามแผ่นพี่น้อง โอ้ยห้าแผ่นเนาะ
จะเป็นสร้างคนมาถามข่อย
ห้าแผ่นไม้แป้นห้าแผ่น ไม้สี่แปดประมาณ เศร้า เศร้าสองโตพี่น้อง สังกะสีจักแผ่นก็สามแผ่นบ่
สิบสาม
สามแผ่นเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาไป เบิ่งสังกะสีนำกันเลยเด้อพี่น้อง ก็แวะซื้อลาบยังบ่ได้กินข้าวเช้าอีกเนาะ
มานั่งยังอยู่นี่
นั่งสั่งเหล็กอยู่พี่น้องสั่งไม้ สั่งสังกะสี
เขามาสั่งสังกะสีเด้อพี่น้องเด้อไปมุงขึ้นครัว ใส่อยู่สิบหกแผ่นพี่น้องต่อสองสัว เฮ้ยตะนางค้างไก่นี่ ตัวจากเลี้ยงไก่ กะหน้าเพิ่นอยากได้อันอันคันซ้ำใหญ่อันนี้พี่น้อง
กระบะ
คันซ้ำกวนปูน
กระบะควรปูน
แพง
หก
คันซ้ำใหญ่ๆอันนี้เท่าไหร่นี่
คูณไหน หกร้อยหกร้อยบาท
หกร้อยบาท
เลย อ่าเก้าเก้าคูณให้หก เป็นเงินสี่แสนหกสิบสี่
ตะปูน้ำ
พูดเอาโลหนึ่งกันเนาะ
อืม
โดยโลสามพันก็เป็นสี่แสนแปดสิบสี่ น้องไปแล้วมาซอยได้ผู้หนึ่ง
มีไหมบ่ห่านเจ้า
ไม่
สี่แปด
ไม่ไม่
บ้านนี้โอนก็ได้มาสั่งไม้เด้อพี่น้องเด้อ สั่งไม้สั่งแป้น ใส่เป็นไม้เอาเล็กบ่ไหวพี่น้องเล็กแพง เล็กแพงกว่าไม้ ก็เลยเลือกเอาไม้ดีกว่า เออ ฮะ สาวสองโต สั่งไม้อันนี้แหละพี่น้อง คัน เป็นเล็กหัน เกือบสามร้อยเป็นบ่ตัวหนึ่ง อันนี้ยังว่าร้อยกว่าบาทพี่น้อง สังกะสีเราก็ได้แล้ว สังกะสีกับพันกว่าบาท เกือบสองพันบาทแล้วพี่น้อง แล้วก็ไม้เฮาก็จักสีเท่าใดเป็นไหลก่อน
เอาไปเลยเราบอกมาสองเที่ยว
เฮ้ บ่ได้บ่สองเที่ยวกับสองเลย ฮะ เจ้าสิไปได้บ่เอากะเจ้าไปได้เด้อ เอาลงก่อน
จัดใหม่ก่อนมันบูเบิดอันนี้ บ่สังกะสีบ่ไว้ข้างนี้ เออตอนนี้พวกแม่แม่
<laughs> ล่อน้อยโพดพี่น้อง รถน้อยกว่า ซื้อไม่หลาย แบบมุงอยู่เฮือนครัวเอาอ้นก็เลยเลือกเอาสังกะสีเอา สังกะสีได้ต่อต่อสองสัว ห่านอยู่หมองทางเบรกปีกไก่เลยพี่น้อง ยังบ่ได้พากันกินข้าวเช้าอยู่ ซื้อลาบไปกินเอาพี่น้อง บิน ซื้อไม้ผู้ดีล้าน กับสี่สิบห้าพันพี่น้อง
โอ้ยนับ ได้อยู่เลยนับอยู่
ใส่กับสังกะสีกะหาแสนปลาย ผู้ที่ล้านหา ล้านหก ล้านหกกว่า
นั่นแหละครับ
ล้านหกกว่าเนาะ ผู้ที่เกือบหกพันพี่น้องหกหกพันกว่า
สวิตบอก
เชียวเมื่อได้บ่เบิ่ง ไม่แป้นอีกพี่น้อง
เออ โอ้ยจะนั่ง
ไปบัดนี้ไปได้บ่บัดนี้หน้าหน้ายกสังกะสีขึ้น
เอากล้อง
<laughs> สิไปได้บ่เนาะ เต็มรถเราเลยพี่น้อง
เออบอกว่าเรื่องนัก
ระวังเด้อบาดมือเด้อหน้าเด้อ
เรื่องมัดบุพอใช่ไหมนี่ เอาตัวนี้เอาลวดมัด บ่มัดตกเลยนี่
ใกล้นั้นเลย
บ้านดอกบกคุณ
เลยปั๊มน้ำมันดอกคูณไปเด้อไอ้เด้อ
ตัวนี้มัดที่ตัวนั้น
ตาเล่าอยู่พี่น้องเอ้ย
มาฮอดหน้าเฮือนยังขาล่อเลยพี่น้อง ยันเขาบ่จักทางเขา
แล้วพูดอะไรบัด รถ รถดีกันไหม
ฮะ <laughs> คือโจรนี่พี่น้อง ยันล่อแล้วมาบ่ได้พี่น้อง ไม่เต็มรถแล้ว <laughs> ตายเลยเนาะ <laughs> ล่อเจ้าสิเพย้อนไม้ค่อยซะแล้ว <laughs> สิขึ้นได้บ่นอรถเราก็อยากเถาแน่พี่น้อง โอ้ ได้บ่บ่ได้
มาเอสพอเลยเนี่ย
เฮือนครัวเด้ เสาแปงพี่น้อง
สบายดีข้ามกำแพงพี่น้องเอ้ย
จะเผาเมื่อได้ยังพันไหลเงินให้อยู่
โอ้ยสาธุว่า พอเรื่องเงินเรื่องคำแม่นังไงตาโตใส่พี่น้องเอ้ย
<laughs> จะเผาเมื่อได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนี่ยเอาอันนี้ลงก่อน อยู่จ้องมองพี่น้องรถเราก็ได้ ผาผักตัวนี้มันสูงโพด <laughs>
น้องเอ้ย
อืมบ่าวกุ้งก็ซอยเลยพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นางใหญ่ซอยเบิ่งเด้อพี่น้อง
ได้ยอดได้ไม่ตั้งใหญ่ซอยเบิ่ง
<laughs>
ก็น่าคนสามอันเถอะ
พอน้องลุงเก่งได้พี่น้องเอ้ยเก่งทั้งเว้นเก่งทั้งกลางคืนเบิ่งกลางเว้นก็ ไม่เอ็นสามทอนหมดพี่น้องเอ้ย
<laughs> เห็นทั้งเว้นทั้งกลางคืน <laughs> จิ้วหัวสะดอก จิ้วหัวแม่นังใหญ่เว้าสะดอกพี่น้อง
โอ้ยเว้าหยอกพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเพิ่นเนาะ
เก่งทั้งเว้นทั้งกลางคืน
แม่นแหละ <laughs> เว้าหยอกพ่อน้องลุง
เพิ่นกระถางดอกไม้เพิ่นก็ได้สามอันเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ได้ง่ายขึ้นตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังพันทาสี แล้วก็ลองทาสีเบิ่งสีบัวอันเดียวนั่นแหละ กีตาร์ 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 เด็กดักเด็กถือผ้าเลยได้พี่น้องเอ้ย ท้องแล้ว แพนด้า พี่ได้เผาอยู่แต่เพื่อนอ้นพี่ได้มาอันน้าสาวนะ บัดสองพี่ได้ <laughs> อยู่แต่พี่ได้ <laughs> บ่ได้อยู่ได้เพื่อนนั่นเจ้าของเนาะอยู่พี่ <laughs>
แน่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 
อ้าวอะนะ
ซอยนะแม่ เอ้า
หันแล้วเพิ่นก็อยากโชว์อัน กล้ามดากให้จังหน่อย <laughs> อยากโชว์สเต็ปแน่
บอกกันเอาคืนถือจังหวะก็ได้อะไรบางหนึ่งนี่ไง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้าบ๊ายบาย
ขอฝากส่องนางใหญ่นางหน่อยสาวผู้ไทยในเด้อพี่น้อง
พักซ่องพักซ่อง
ขอมกขอบใจหลายๆ
กุ้งเบาลาวน้องอานนท์เด้อจ้าน้องอานนท์รัชชานนท์เด้อ